พี่เกดคะสวดจักรพรรดิมาแต่ 4-5 คืนเนี้ยฝันเห็นผีแบบ 4-5 คืนติดกันเลยมันคืออะไรคะพี่เกดขอตีความหมายคำถามเป็นอย่างนี้ดีกว่านะคะว่าในเรื่องของการเห็นภพภูมิเห็นวิญญาณหรือเห็นผีตรงเนี้ยบางคนนานๆเห็นทีแต่สำหรับของคุณน้องคนนี้คือเห็น 4-5 คืนติดกันเลยมันชักจะยังไงละเมื่อก่อนเนี่ยก็อาทิตย์หนึ่งเห็นที2วันเห็นที3วันเห็นทีแต่อันเนี้ย 4-5 คืนติดมันคืออะไรกันแน่สิ่งหนึ่งที่ถ้าให้พี่เกด ตอบตามความเข้าใจของตัวเองนะคะที่แน่ๆเลยคือ 4-5 วันนี้มีแสงบุญเยอะมากค่ะและก็มีหมู่ญาตินะคะหรือเราภพภูมิที่มีความเกี่ยวข้องข้องเกี่ยวพันกับตัวเราที่เขาขึ้นมาได้พอดีบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งขึ้นมาจากข้างล่างส่วนคนที่มาจากข้างบนเนี่ยเขามาได้ตลอดอยู่แล้วนะคะเพิ่งได้วาระที่ขึ้นมาได้แล้วเขาก็มามองเห็นแบบอ้าวนี่ยายพริกนี่ที่เคยเป็นญาติกันในเมื่อภพก่อน2ภพก่อน ฉันมาเอาบุญกับเขานะดีนาเขาสวดมนต์อยู่เขามีแสงสว่างดังนั้นเลยก็เลยจูงมือกันมานะคะแล้วพอขึ้นมาเนี่ย <coughs> ยังไม่ทันเอาบุญไปไหนเลยมีขึ้นมาอีกเพราะมันก็จะมีขึ้นมาตลอดเวลาตามลำดับกรรมของพวกเขานะคะปรากฏว่าไอ้คนที่อยู่ตรงนี้ก็แบบ เฮ้ยรู้ไหมยายพริกเนี่ยเขาสวดมนต์อยู่แล้วเขามีบุญก็จะตามกันมาหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆแล้วก็หน้าเปลี่ยนไปนะคะเห็นหมายถึงว่าเห็นอยู่ประจำแต่ว่าหน้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ก็เห็นติดๆกันเนี่ยหมายความว่านะคะถ้าสำหรับพี่เกดนะเท่าที่พี่เกดฟังคำสอนของหลวงตามาก็คือมีหมู่ญาติหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันที่ถึงวาระที่จะมารับแสงบุญจากเราได้เนี่ยเริ่มมาแสดงตัวให้เราเห็นว่าแบบเฮ้ยนี่กำลังเข้าแถวรับแสงบุญอยู่นะแล้วเขามานะคะเขาก็คือรับบุญจากเราที่เราน้อมรวมของหลวงปู่ดูหลวงตามาเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็ผู้ที่สวดจักรพรรดิอาราธนาบารมีหลวงปู่ก่อนเนาะหลวงปู่คะเมตตารวมกำลังนะคะเชื่อมเข้ากับที่หนูสวดมนต์ให้เป็นกองคลังบุญเดียวกันเบิกบุญอันนี้ผ่านรูปนามนะคะรวมบุญอันนี้ผ่านรูปนามของหนูแล้วแผ่ออกไปให้กับทุกรูปทุกตนทุกนามนะคะทั้งผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวหนูครอบวิมานปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณหลวงปู่จัดการแบบออโต้เลยนะคะดังนั้นนานๆเห็นทีแสดงว่าก็นานๆจะมีผุดขึ้นมาให้เราได้สัพเพสักทีแต่ถ้าเราเห็นกันถี่ๆ 4-5 คืนติดก็แปลว่ามีคนรู้จักที่เขามีวาระขึ้นมาพอดีนะคะแล้วจะมารับแสงบุญได้การได้เห็นเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งจะเห็นถี่หรือไม่ถี่นะคะได้เห็นบ่อยๆหรือไม่บ่อยอันนี้ไม่สำคัญเท่ากับการที่เราน้อมกำลังหลวงปู่แล้วก็แผ่บุญได้อยู่ตลอดเวลานะคะมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งการันตีว่าช่วงนี้สวดมนต์ดีไม่ดีไม่เกี่ยวกันค่ะขึ้นอยู่กับวาระของดวงจิตของหมู่ญาติหรือคนรู้จักของเราด้วยนะคะว่าเขาได้เวลาผุดขึ้นมาหรือยังดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยพี่เกดก็จะบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่จัดการด้วยนะคะโดยเฉพาะรอบ สองทุ่มครึ่ง เนี่ยหลวงตาเนี่ยจะให้บทสวดเนี่ยทะลวงลงไปในข้างล่างเพราะปกติโลกนรกเนี่ยจะไปไม่ค่อยได้นะคะแต่ว่าหลวงตาจะอธิษฐานไว้ตามรอบสวดว่า ให้สะเทือนทั้ง3แดนโลกธาตุดังนั้นแล้วหมู่ญาติที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะมีโอกาสได้บันทึกบุญไปกับเราดังนั้นเราก็อธิษฐานตามหลวงตาเนี่ยแหละค่ะว่าขอให้สะเทือนไปทั้ง3แดนโลกธาตุแล้วก็เหล่าหมู่ญาตินะคะทั้งหลายที่ต้องการแสงบุญอันนี้ก็ให้มาสวดมนต์ด้วยกันและเมื่อไหร่ก็ตามที่วาระกรรมนะคะหรือโอกาสมาบรรจบก็ขึ้นมาเลยมาเอาบุญด้วยกันมาสวดมนต์มาโมทนาบุญด้วยกันตลอดชีวิตแล้วก็ให้หลวงปู่ช่วยน้อมนะคะให้พวกเขาน้อมเข้ามาหลวงปู่แสดงให้เขาเห็นแล้วก็ปรับภพเปลี่ยนภูมิให้เลยถ้าในอนาคตมีกำลังแล้วอย่าลืมกลับมาเกื้อกูลกันด้วยพูดประมาณนี้เลยค่ะจะ 4-5 คืนติดหรือนานๆเห็นทีก็แปลว่ามีคนที่เคยรู้จักมีผีนะคะหรือวิญญาณหรือภูมิที่เคยรู้จักเนี่ยเขาถึงเวลาที่จะมารับแสงบุญจากเราแล้วได้แล้วนั่นเองนะคะขอสาธุด้วยนะคะ